สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการข่าวทะลุไมค์ วันนี้วันศุกร์แล้วล่ะครับตรงกับวันที่ยี่สิบเก้าตุลาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้เป็นวันขึ้นแปดค่ำเดือนสิบเอ็ดปีฉลูครับ ก็มาว่ากัน แต่เช้าตรู่ใครที่เข้ามาฟังกันแต่ตีห้าครึ่งก็ ก็เชิญตามอัธยาศัย บุญรวีก็มานั่งกับปุกลุกอยู่ตรงนี้ ไม่ขาดไม่หายไปไหนเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเคยครับท่านผู้ชม อ่ะรายงานกันแล้วว่า วันนี้ วันศุกร์แล้วล่ะครับ ทีนี้ก่อนจะคุยกันเรื่องการบ้านการเมืองซึ่งอลวนอลเวงอยู่เวลาเนี้ย สิ่งที่กระผมได้เห็นใจพี่น้องประชาชนมากที่สุดก็คือเรื่องของน้ำมูกน้ำมัน ถ้ามาดูนักวิชาการ เขาวิเคราะห์ คือเอาตัวเลขเนี่ยมากางกันดู ท่านทั้งหลายเชื่อไหมครับน้ำมันมันขึ้นราคาเนี่ย ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบ สตางค์สี่สิบ สตางค์ลดยี่สิบขึ้นสี่สิบขึ้นสี่สิบลดยี่สิบเนี่ยนี่คือแผนการของเขาให้ประชาชนงง พองงพอบวกลบกันเสร็จแล้วเฮ้ยมันขึ้นตั้ง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไว้เนี่ย แปลว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่มันขึ้นเนี่ย การลงทุนมันเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นนะธุรกิจต่างๆต้องจ่ายสตางค์เพิ่มขึ้นอีกวันละประมาณ เจ็ดถึงแปดหมื่นล้านบาท วันละ เจ็ดหมื่นถึงแปดหมื่นล้านบาทต่อวัน คือไอ้รายได้ของปตท.เนี่ย ถ้ามาดูตัวเลขมันสูงประมาณสักสามล้านล้านบาทต่อปีนะครับท่านผู้ชม เรียกว่าพอๆกับงบประมาณแผ่นดินประจำปี แต่ปปปปแต่ปตท.เนี่ย นำเงินส่งเข้ารัฐแค่ สองสามหมื่นล้าน รายได้สามล้านล้านส่งเข้ารัฐ เข้ากระทรวงการคลังเข้าคลังเนี่ยสองสามหมื่นล้าน ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็แค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตกใจไหม ตกใจไหม คือวิธีการผ่องถ่ายกำไรออกจากปตท.เนี่ย เขาทำยังไงท่านผู้ชม เขาทำยังไง คือเขาไปตั้งบริษัทลูก ตามเกาะฟอกเงินต่างๆโดยมีการเอาเงินไปอ้างว่าไปลงทุนนู่นลงทุนนี่ลงทุนนั่นแล้วก็แกล้งเจ๊งครับ แกล้งเจ๊งฟอกเงินใส่กระเป๋า อย่างในเกาะเคแมนเนี่ย เกาะเคแมนแห่งเดียวเนี่ยท่านผู้ชม มีบริษัทลูกของปปท.กว่าสามสิบ บริษัท มีบริษัทลูกของปตท.กว่าสามสิบบริษัทนี่ไม่นับบนเกาะฟอกเงินอื่นๆอีก สี่ห้า เกาะนะครับ ความลับอันนี้เนี่ย หลายคนเอามาตีแผ่ ผมก็บอกเฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยอะไรขนาดนั้นชี้แจงมานะครับ ชี้แจงมา ถ้าไม่ชี้แจงมาผมถือว่าเป็นจริง หรือท่านจะไม่สนใจก็แล้วแต่ คือนอกจากการแจกสัมปทานน้ำมันเนี่ย เขาไปเขียนเป็นสัมปทานสัญญาสัมปทาน ให้รัฐเสียเปรียบเอกชนอย่างชนิด ชั่วร้ายวายป่วงทีเดียว คือเขาคิดภาคค่าภาคหลวงแค่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนเอกชนเนี่ยฟาดไปเท่าไหร่ท่านผู้ชม แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตั้งบริษัทมารับสัมปทานกันเองกินเองชงเองชงเองกินเองอะไรทำนองนี้ แล้วก็ไปมีหุ้นเอี่ยวผลประโยชน์ทางใดทางหนึ่งกับผู้ได้รับสัมปทาน เฉพาะที่อ่าวไทย นะเฉพาะที่อ่าวไทยนะฮะแต่ถ้านับบนบกด้วยเนี่ยสี่ร้อยกว่าแท่นนะครับ และมีบริษัทน้ำมันที่มาสัมปทานขุดเจาะในไทยในกว่าห้าสิบบริษัทโอ้โหกอบโกยกันสะดือบวมมาสี่สิบปีแล้ว มีน้ำมันเต็มประเทศนะบ้านเราเนี่ยทั้งบนบกทั้งในทะเลต้นทุนขุดเจาะน้ำมันเนี่ย นักวิชาการที่เขาเอามาเล่าให้ฟังเขาบอกบุญรวีมันตกแค่ลิตรละบาทสองบาทเท่านั้น ตกลิตรละบาทสองบาทเท่านั้นต้นทุนแต่ก็กำหนดให้ประชาชนใช้ในราคานำเข้า คือหมายความว่าตีราคาน้ำมันเทียบเท่าอเมริกาเทียบเท่าน้ำมันจากสิงคโปร์ ไปเพิ่มมูลค่าน้ำมันให้มันแพงเพื่อเอื้อประโยชน์ต่อการค้าน้ำมันเถื่อนด้วยการเก็บเงินเข้ากองทุนน้ำมันเนี่ย สี่บาทห้าบาทหกบาทสี่บาทถึงเจ็ดบาทเอางี้เอาง่ายๆต่อลิตรนะครับ แล้วแต่ละชนิดน้ำมัน และก็เก็บภาษีน้ำมันแพงถึงหกบาทต่อลิตร กลายเป็นอะไรครับ กลายเป็นราคาหน้าปั๊มเนี่ยให้เราใช้แพงๆ ถ้าเมืองไทยได้คนดีเป็นผู้นำราคาน้ำมันไม่เกินสิบบาทต่อลิตร เมืองไทยจะร่ำรวยมีสวัสดิการดีๆเรียนฟรีรักษาพยาบาลฟรีโรงพยาบาลฟรีคุณภาพดี เครื่องมือแพทย์ดี นี่เป็นเรื่องที่ผมฟังแล้ว ผมก็สะท้อนหัวใจเป็นอย่างยิ่ง นี่แหละครับ แล้วไปดูแต่เมื่อวานเมื่อวานเมื่อวานใช่ไหมเมื่อวานซืนก็น้ำราคาน้ำมันก็ขึ้นอีก นี่อุ้มนายทุนหรืออย่างไร อุ้มนายทุนหรืออย่างไร เอาละเอาว่ากันไป ก็เอามาบ่นให้ฟังนะ เอามาบ่นให้ฟังเดี๋ยวทัวร์ลง คือไอ้ทัวร์ลงเนี่ยหมายความว่าคนที่เขายืนเคียงข้างนายทุนนะมีเยอะอุ้มนายทุนคือพวกสลิ่มทั้งหลาย ผมจำเป็นต้องพูดเรื่องนี้ พูดเพื่อพี่น้องประชาชนเพื่อความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนมันอยู่ตรงนี้ มันจึงถึงจะต้องจ่ายเงินในการลงทุนเพิ่มอีกวันละ เจ็ดแปดหมื่นล้านเพราะน้ำมันมันขึ้นเท่าไหร่ มันขึ้นรวมแล้วเบ็ดเสร็จแล้ว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับท่านผู้ชม นี่คือความทุกข์ไหมล่ะความทุกข์ ความทุกข์ พี่น้องประชาชนไม่เห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์มีรัฐบาลก็ฟัดกันกัดกันซัดกัน เมื่อพรรคร่วมรัฐบาลหรือแกนนำรัฐบาลเป็นอย่างนี้ ไม่สนใจประชาชนขี่คอประชาชนไม่ได้นั่งอยู่ในหัวใจประชาชนแล้วคนที่เป็นประชาชนอย่างตาสีตาสาตามาเยมีเยเมนเยแมนจะมีความรู้สึกยังไง จะมีความรู้สึกยังไงที่คุณกัดกันที่คุณฟัดกันเนี่ย แล้วเอ้ยข้างไหนชนะธรรมนัสชนะประยุทธ์ประยุทธ์ธรรมนัสชนะชนะธรรมนัสธรรมยัตเอ้ยธรรมนัสหรือหรือหรือใครชนะแล้วมันเป็นยังไงใครชนะก็คือความพ่ายแพ้ของประชาชน ใครชนะก็คือความพ่ายแพ้ของประเทศชาติเฮ้ยโว้ย ไม่ใช่มึงชนะกันทั้งคู่ไม่ใช่มึงแพ้กันทั้งคู่ไม่ใช่ มันนึกถึงหัวอกประชาชนบ้าง วันนี้ผมขึ้นหัวข่าวอย่างนี้เอ้าละเลงการเมืองหน่อยดูเขาฟัดกัน ทักษิณถือหาง ทักษิณถือหางธรรมนัสฟัดประยุทธ์ การเมืองเดือด เชือดตู่ ให้พับโทนี่จะกลับบ้านแบบเท่ๆจะกลับบ้านแบบเท่ๆ ผมพูดอย่างเนี้ย ทัวร์ทั้งหลายบอกเฮ้ยมึงมโนอย่างนู้นมึงมโนอย่างนี้มึงมโนอย่างนี้ ก็ดูสิ วันนี้ข่าวคราวที่พาดหัวฮือฮาอุ๋งอิงอุ้งอิงฮือฮาอุ๋งอิง นะอุ๋งอิงอุ๋งอิงเออบางทีผมพูดเนี่ยเขาบอกเขาชื่ออุ๋งอิงอิงอุ๋งอิงอุ๋งอิงอิงคอควายกันลันอิง นะอิงน้ำหมึกหรือเปล่า นะเซอร์ไพรส์จะร่วมทัพเมื่อวานนี้ร่วมทัพพลังประชารัฐ อันนี้ข่าวสดพาดหัวนะวันนี้ ฮือฮาอุ๋งอิงเซอร์ไพรส์ร่วมทัพพลังประชารัฐ พรุ่งนี้เพื่อไทย ไม่ใช่วันพรุ่งนี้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 เรื่อยไปมันเป็นอะไรล่ะ คอนเทนต์เขา คอนเทนต์เขานี่นี่นี่คือในซีกของ พรรคเพื่อไทยที่ก็จัดประชุมกันเมื่อวานนี้ที่ขอนแก่น และก็พลังประชารัฐชัยวุฒิถล่มธรรมนัส สิ่งที่บุญรวีเจาะข่าวมาเนี่ยมันเป็นจริงหมด ใครที่บอกว่าผมละเมออย่างนู้นละเมออย่างนี้เห็นไหมล่ะ สื่อทุกคนสื่อทุกแห่งก็ลงตรงกันถ้าสื่อที่อยู่ใกล้ชิด สื่อที่อยู่ในซีกประชาธิปไตย วันนี้ แง้มให้ฟังทักษิณแง้มสเปคนายกเพื่อไทย นะครับก็พอจะรู้แล้วว่า นายกเพื่อไทยที่เป็นสเปคเนี่ยไม่ใช่มีคนเดียวก็มีสามคนเหมือนเก่า แต่เอาละเรื่องนี้เอาไว้ก่อน ไว้ก่อน บุญรวียังมีเรื่องลับๆลึกๆมาเล่าให้ฟังอีกในวันข้างหน้า แต่วันนี้เชงปีพลังประชารัฐแกนนำรัฐบาลก่อน ทักษิณบอกว่าเป็นพรรคประกอบชั่วคราวธรรมนัสไม่จบแน่ โทนี่วูดซัมโผล่ทีครับตอนนี้ โผล่ทีครับ คือเขาโผล่ โผล่ออกมาทาง เขาเรียกอะไรกลุ่มแคร์กลุ่มแคร์ คลับเฮาส์ ไม่ได้ออกมาจากรูเหมือนคนอื่นนะคนอื่นก็ออกมาจากรู แต่นี่ทักษิณโผล่มาจากดูไบ คลับเฮาส์ วันนี้ประยุทธ์พรุ่งนี้ใคร ก็ได้คุยถึงเรื่อง เลขาพลังประชารัฐ ดร.ทักษิณบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นสัญญาณว่าคุณประยุทธ์อยากอยู่นาน จึงต้องเปลี่ยนธรรมนัส ตำแหน่งเลขาเหมือนกับเป็นการ ประกอบกำลังของคนที่มาจากหลายแหล่ง โอกาสที่จะให้เกิดการไม่ลงตัวเรื่องผลประโยชน์มีสูง จึงมีการต่อสู้งัดข้อกันแต่ที่สุดแล้วน่าจะเอาไม่อยู่ คือคุณธรรมนัสเนี่ย ยี่เป็นนักเลง ถ้าพูดกับแกดีๆเนี่ยอาจจะรู้เรื่อง แต่ถ้าเล่นบทกับแก ผมว่าแกไม่ยอม นี่ทักษิณแกก็บอกอย่างนี้แกไม่ยอมเรื่องไม่จบฉะนั้นพรรคพลังประชารัฐยังไม่จบ ที่บอกว่าเมื่อวานนี้จบมันก็ยังไม่จบไม่ใช่ว่าเปลี่ยนกรรมการตั้งเลขาใหม่ทุกอย่างจะจบไม่จบ อย่างที่ดร.ทักษิณบอกมันยังไม่จบ เพราะมันเป็นพรรคที่มาประกอบกันเพียงชั่วคราว โทนี่วูดซัมบอกว่าผมคิดว่าจริงๆเนี่ยจะไม่จบง่ายๆ อีกคนหนึ่งที่จะพูดถึงก็คือปูติน ประธานาธิบดีของรัสเซียที่ทักษิณจะพูดถึง ทักษิณพูดถึงบอกอีกคนที่จะพูดถึงก็คือปูติน ปูตินเนี่ยเขาใช้ภาษารัสเซียตลอด แต่เวลาคุยกับผมคือโทนี่เขาบอกเวลาคุยกับเขาเนี่ย คุยกันเป็นภาษาอังกฤษ แม้จะพูดภาษาตัวเองแต่เวลาสนทนา ก็ต้องรับกัน คือปูตินเขาพูดภาษารัสเซียแต่เวลาคุยกับคนต่างชาติ พูดภาษาอังกฤษไฟแลบเลย ทักษิณก็บอกว่ามันก็ต้องรับกัน ไม่งั้นเราไม่มีเพื่อน ทักษิณบอกงั้นเราไม่มีเพื่อนถ้าเราไม่คุยภาษาอังกฤษไม่เป็น พอเราสนิทสนมก็คุยกันง่าย อย่างโคอิซูมิอดีตนายกญี่ปุ่นอยู่ด้วยกันสองคน คุยกันรู้เรื่องแย่เล่นกันได้ เพราะฉะนั้นภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็น อย่างน้อยคุยเล่นกันได้ ภาษาทางการเป็นภาษาอังกฤษ กว่าคนจะได้เข้าใจกันทันทีแต่เวลาเจรจากลัวจะจับกันไม่ทันจับความไม่ทันครับถ้าไม่รู้ภาษาอังกฤษคนที่เป็นผู้นำมีคนแปลให้ก็ว่ากันไปอีกอย่างหนึ่งแปลผิด ความหมายก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง แต่อย่างน้อยต้องรู้ ดรโทนี่วูดซัมบอกว่าผมไม่ชอบคนแปลไปแปลมาคือเราเป็นผู้นำมีคนนั่งข้างหลังนะไอ้นี่พูดอย่างนี้ แล้วก็แปลมาอย่างนี้ไอ้นี่ก็นั่งพยักหน้างึกงึกงึกเหมือนกับไอ้ไอ้ไอ้ตัวตลก นะพยักหน้างึกงึกไม่รู้พยักหน้านี่เข้าใจหรือเปล่าไม่รู้เอ้ยเข้าใจหรือเปล่าก็กลายทำเป็นว่าเฮ้ยกูเข้าใจก็คงเข้าใจนะเพราะเขาแปลเป็นภาษาไทย นะ แม้ผมจะไม่เป๊ะภาษาก็ตามดรทักษิณบอกไม่เป๊ะภาษาก็คุณทักษิณเนี่ย เขาไปเรียนเมืองนอกตอนปริญญาโท สำเนียงการออก accent ไอ้พวก pronunciation ไอ้ อะไรอย่างเนี้ยมันก็ไม่เป๊ะ มันไม่เป๊ะ ผมเองก็ไม่เป๊ะครับ พูดได้รู้เรื่องแต่ไม่เป๊ะสำเนียงไม่เหมือนกับเด็กๆไม่เหมือนคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะซึ่งเขาไปเรียนตั้งแต่ high school เรียนที่ high school เขาก็เลยเป๊ะครับ ลิ้นมันไม่ไปแต่ฟังรู้เรื่องทักษิณพูดภาษาอังกฤษแบบไทยๆแต่เขาฟังรู้เรื่องต่างชาติเขาฟังรู้เรื่องหมด ดรทักษิณโทนี่บอกว่า ประยุทธ์จะเป็นนายกคนสุดท้าย เพราะว่าคนต่อไปอายุน้อยก็จะพูดภาษาอังกฤษได้แล้ว นี่โทนี่เขาว่างี้ นายกคนนี้ภรรยาเป็นครูสอนภาษาอังกฤษนะน่าจะต้องไปเรียนกับเขา นักข่าวหรือว่าคนที่เข้าไปถามบอกว่ามีโอกาสที่คนในตระกูลชินวัตรจะขึ้นมาเป็นผู้นำพรรคเพื่อไทยอีกไหม ทักษิณบอกโอ้เป็นคำถามที่ดี แต่ยังไม่มีคำตอบ แต่เมื่อวานอุ๋งอิงปรากฏตัวที่ประชุมเนี่ย มีคำตอบไหม นะมีคำตอบหรือไม่ คือการเมืองมันซับซ้อน หรือเมื่อวานไม่ได้ปรากฏตัวเนี่ย มันก็เป็นคำตอบลึกๆอยู่แล้ว เพราะว่า หลังจากผมเสนอข่าวเรื่องนี้ไปโอ้โหคนเชียร์กันเยอะแยะอยากได้คนรุ่นใหม่ได้คนคือเขาจัดกรรมการอย่างเมื่อวานที่เห็นเนี่ยกลายเป็นคนรุ่นใหม่ทั้งนั้น เอารุ่นใหม่มาสู้ทั้งนั้นครับ มันก็เลยทำให้หัวใจทักษิณ โทนี่วูดซัมพองโต นะฉะนั้น คำตอบเรื่องแคนดิเดตนายกเนี่ยใจเย็นๆโทนี่เขาเป็นนักการตลาดครับ เขาเป็นนักการตลาดผมบอกให้เท่านี้ก็แล้วกัน ฉะนั้นนักการตลาดของเขาเนี่ยเป็นเซียนการตลาด ไม่ธรรมดาก็แล้วกัน นี่คือเรื่องของโทนี่วูดซัม ที่ออกมาถือหางธรรมนัสฟัดประยุทธ์ เรื่องของการฟัดประยุทธ์เนี่ยนะ เอาอย่างนี้ วันนี้สื่อเขาก็บอกว่าอุ้มธรรมนัสอยู่ต่อ ป้อมก็บอกลุงป้อมบอกอย่าทะเลาะกันทะเลาะกันกูออก ถามว่าเอ้าท่านรู้ด้วยเหรอ เห็นบอกว่าไม่รู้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 คราวนี้ไม่รู้ไม่ได้แล้วเว้ย ถ้ามึงทะเลาะกันนะ ทะเลาะไม่เลิกกูออก ก็มันก็ทะเลาะไม่เลิกฮะ ชัยวุฒิออกมาสับแหลกเมื่อวานเนี่ยนะครับ เรื่องนี้ยังเป็นเรื่องที่เขาเรียกอะไรล่ะ แผ่นดินไหว แล้ว after shock after shock ในพังพลังพังพรรคพังประชารัฐยังมีอยู่ ฉะนั้น after shock ในพรรคพลังประชารัฐเนี่ยนะ พรรคพังประพรรคพลังประชารัฐเนี่ยนะ คืออย่างนี้ <coughs> ความขัดแย้งในพรรคพลังประชารัฐ ที่เปิดศึกประลองกันให้คณะกรรมการลาออก เปิดทางให้ปรับโครงสร้างพรรค พลังประชารัฐใหม่ พลังประชารัฐผมแกล้งงานผิดโอ้โหนี่มันจะโอ้โหเตรียมเลยเตรียมกระทืบบุญรวีเลย ฟังให้มันดีสิ ทำไมผมจะต้อง พูดให้มันชัดด้วย เออก็พูดผิดพูดถูกบ้างก็ได้นี่รู้ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เออแล้วพรรคเวลานี้มันพลังประชารัฐมันเป็นพลังหรือเปล่า มันไม่มีพลังมันเป็นพังประชารัฐโว้ยเฮ้ยเออมึงเข้าใจบริบทสิวะเออสลิมไม่รู้เรื่องเลย คือโครงสร้างพรรคใหม่คือพรรคพลังประชารัฐเนี่ย กดดันให้ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าพ้นจากตำแหน่งเลขาพรรค แต่ล่าสุด ล่าสุด ลุงป้อมก็เรียกกรรมการหกตัวเอ้ยหกคนก็พบและยืนยันว่าจะไม่ปรับธรรมนัสออกจากเลขาพรรคอ่าเอาซี่เอาซี่อ่าย้วยฟังย้วยฟัง และย้วยฟังแล้ว เมื่อวานเนี่ย นักข่าวเขาเจอประยุทธ์เจอประยุทธ์ เขาก็ถามเลย เกี่ยวกับประเด็นการปรับโครงสร้างภายในพรรคพลังประชารัฐมีการนัดประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคเมื่อวานเนี้ย <coughs> แต่ท่าทีร้อยเอกธรรมนัสเลขาพรรคไม่ยอม ยังคงจะนั่งในตำแหน่งเลขาพรรค โดย พลเอกประยุทธ์ได้หันมามองนักข่าวด้วยสีหน้านิ่งเฉย ไม่ตอบคำถาม กัดฟันกรอดกรอดกรอด คืออย่างนี้ยุทธเขาก็ไม่ธรรมดา อ่านกฎหมายรู้ดูกฎหมายเป็น คือถ้าไปพูดอะไรมากๆเนี่ย มันเป็นการก้าวล่วงพรรคพลังประชารัฐเขา นะเข้าไปครอบงำไง รัฐธรรมนูญมันมีอยู่กฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญมีอยู่ก็ครอบงำ ก็ทำให้พรรคพลังประชารัฐยุบพรรคได้ เขาก็รู้ แต่การกระทำอยู่เบื้องหลังเนี่ยมันเป็นยังไงเรียกรัฐมนตรีมาพบแล้วก็ออกมาข่าวก็ออกมา ก็คุยกันเรื่องนี้แหละ ก็เลยมีคนออกมาบอกเฮ้ยยังไม่ได้นายกนี่เขาไปครอบงำพรรคนะมึงอย่ามาโทษแต่เพื่อไทย เพื่อไทยอะไรนิดหน่อยพี่ศรีก็ร้องพี่ศรีก็ร้องนะร้องเพลงอยู่นั่นนะทั้งวันทั้งคืน นะ ก็ไปร้องเพื่อไทยเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังเบื้องลึกเบื้องลับของการร้องเพื่อไทย ทีนี้ ทีนี้ วิรัชรัตนเศรษฐ์ นะรองหัวหน้าพรรคสสบัญชีรายชื่อ ขุนพลโคราชก็ได้กล่าวถึงกระแสข่าวกรรมการบริหารพรรค พลังประชารัฐลาออก นะ เมื่อวานนี้เขาบอกเช็คไปที่นายทะเบียนอาจจะรับ รับจดหมายลาออกแล้วแต่นายทะเบียนยังไม่ลงเลขลับ ก็ ก็เขาเรียกว่า ซ่อนเงื่อนอะไรกันอยู่บางอย่าง นะ ทีนี้ ทีนี้ วิรัชยอมรับว่า นายทะเบียนเนี่ยอาจจะเก็บไว้ก่อน คือนายทะเบียนเนี่ย มันเป็นคนของธรรมนัส เป็นคนของธรรมนัส เป็นสสและก็เคยเป็นนายกอบจพะเยาก็คนของธรรมนัสนั่นแหละ เขาก็มีการเล่นเกมเฮ้ยมึงลาออกแล้วกูเก็บไว้ก่อน อ่าเก็บไว้ก่อน ดูท่าทีก่อนให้ลุงพูดก่อนให้ลุงป้อมพูดพวกนี้อาจจะสงบเงียบ เพราะลุงป้อมยืนเคียงข้างธรรมนัส ไม่ได้ยืนเคียงข้างประยุทธ์เรื่องนี้ ฉะนั้นแตกไหมล่ะ สองปอแตกไหมล่ะคุณไปคิดเอาเองก็แล้วกันไม่ต้องสมองคิดสะดือคิดก็แล้วกัน เออเก็บไว้ก่อน ใบลาการประชุมพรรคพลังประชารัฐเมื่อวานเนี่ย วิรัชรัตนเศรษฐ์บอกว่าจะประชุมกรรมการบริหารพรรคหากมีอะไรขัดข้องหมองใจกันให้มาคุยกันเมื่อวานนี้เขาคุยกันนะเมื่อวานนี้เขาคุยกัน แต่คุยไม่รู้เรื่อง <laughs> คุยไม่รู้เรื่อง เขาบอกต้องฟังลุงป้อม ซึ่งเป็นหัวหน้าพรรค ซึ่งเมื่อวานนี้ก็ชัดเจน คือชัดเจนครับคือคุยไม่รู้เรื่อง เบื้องต้น พลเอกประวิตรและร้อยเอกธรรมนัสเลขาเนี่ย ก็มีกำลังใจดีเพราะคุยกันคุยกันก่อนที่จะ มีการประชุมเมื่อวานนี้ส่วนโอกาส ที่พลเอกประยุทธ์จะมาเป็นหัวหน้าพรรคพลังพลังประชารัฐนั้น ยังไม่ทราบ นะก็มีการวิเคราะห์กันว่ายุทธอาจจะมาแต่จะมายังไงยุทธเป็นหัวหน้าพรรคธรรมนัสเป็นเลขา <laughs> ยุทธไม่ยอมธรรมนัสธรรมนัสก็ไม่ยอมประยุทธ์เอ้างานนี้ พังประชารัฐสนุกครับไอ้พลังประชารัฐสนุก ส่วนชัยวุฒิ บอกว่าชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์ ซึ่งก็เป็นขุนพลอีกฝั่งหนึ่งของพรรคพลังประชารัฐ พูดถึงทางออกของคณะกรรมการบริหารจะปรับกันยังไงเพื่อหาทางออกร่วมกันเหตุที่ต้องปรับโครงสร้างเพราะรัฐบาลและพรรคพลังประชารัฐจะต้องเป็นเนื้อเดียวกันเดินไปด้วยกันหากพรรคไม่มีทางเดียวกัน กับพลเอกประยุทธ์พรรคก็ทำงานยากขณะนี้กรรมการบริหารพรรคยังไม่ถึงขั้นลาออกแต่คุยกันยังไม่มีการลาออก ส่วนปรับโครงสร้างครั้งนี้เพราะธรรมนัส มีปัญหาใช่ไหมชัยวุฒิบอกว่าสื่อคิดว่ามีปัญหาไหมล่ะขอให้ดูว่าในอดีตเกิดอะไรขึ้นบ้าง ส่วนตัวคิดว่ามีปัญหาอ่า พูดชัดเลยมีปัญหาธรรมนัสทำให้มีปัญหาแต่ไม่ขอพูดรายละเอียดเพราะเชื่อว่าประชาชนและสื่อมวลชนรู้อยู่แล้ว ขอให้เดินไปข้างหน้าอย่าพูดถึงอดีต เมื่อถามถึงคุณวิรัช รัตนเศรษฐ์รองหัวหน้าพรรคก็บอกว่าหกรัฐมนตรีที่พบนายกไม่ใช่ส่วนมากในพรรค นายชัยวุฒิบอกว่าคนที่จะมามากหรือน้อยไม่สำคัญทุกคนเป็นรัฐมนตรีทำงานให้กับพรรคสรุปแล้วก็คือว่า ก็คือว่า ก็คือว่าทะเลาะกันเอางี้ก็แล้วกัน <laughs> ทะเลาะกันสรุปแล้วก็คือทะเลาะกันเอางี้ก็แล้วกัน นะไม่ลงรอยกัน ไม่ลงรอยกัน นะปกป้องประยุทธ์ ชัยวุฒิ เสร็จแล้วยืนเคียงข้างตรงนั้น เพื่อดูการเปลี่ยนแปลงคือเขามองอย่างนี้ เขามองที่พรรคนี้มาเพราะประยุทธ์ บ้านเมืองสงบจบที่ลุงยุทธ เมื่ออย่างนี้ต้องมีประยุทธ์ เป็นเครื่องหมายสินค้าการันตี พลังประชารัฐขาดประยุทธ์ไม่ได้ถ้าขาด ประยุทธ์เขาก็ไปที่อื่นฉะนั้นต้องเคลียร์ธรรมนัสแต่ลุงป้อมไม่เคลียร์ธรรมนัส มีแผนอะไรอยู่ในใจมีแผนอยู่ว่าประยุทธ์หาพรรคไม่ได้ประยุทธ์ก็เลิกเล่นการเมืองไปเอง พอเลิกเล่นการเมืองไปเองเนี่ยลุงป้อมก็พังงาน สองพรรคเขาก็มงคลสมรสกัน นะเพื่อไทยกับพลังประชารัฐ อันนี้ก็เป็นแผนอีกขั้นหนึ่ง แต่ยังไกลจะสำเร็จหรือไม่ไม่รู้แต่ยุทธเขาขวางอยู่ เขาไม่ยอมให้ทักษิณกลับบ้านแบบเท่ๆฉะนั้นฝ่ายอีกซีกหนึ่งก็ต้อง ยกแม่น้ำทั้งห้า มา เพื่อประกอบการว่าบ้านเมืองที่เป็นผู้นำมันจะต้องพูดภาษาอังกฤษได้จะต้องนู่นนี่นะแล้วประชุมเอเปกเนี่ย ซึ่งจะมีการประชุมกันในเดือนหน้าเนี่ยจะทำยังไงวะเนี่ย เราเป็นเจ้าภาพนายกต้องสปีดครับ ต้องพูดภาษาอังกฤษ ถ้ามาพูดภาษาไทยแบบเก่าเนี่ยเขาก็ทำหน้าเหลือหลาใครดูใครดูใครดู สื่อโซเชียลบ้างฝรั่งมันงงอะผมก็แนะนำให้พี่ยุทธ ให้เจ้าหน้าที่เขาเขียน พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษ แล้วเขียนภาษาไทยกำกับ นะเขียนภาษาไทยกำกับ ภาษาไทยไม่ใช่แปลเป็นไทยนะเขียนภาษาไทยทับศัพท์ กำกับเลย นะ I love you ก็เขียนคำว่า I love or law สระเออ love your u u เงี้ยแล้วแล้วท่านก็อ่านอย่างเงี้ยนะ มันมันพอกล้อมแกล้มกันได้เพราะเราไม่รู้นี่เขาก็รู้กันทั้งเมืองว่าท่านไม่รู้ภาษาอังกฤษ การเป็นผู้นำยุคใหม่เนี่ยนี่นี่คนสุดท้าย ยุคไดโนเสาร์นี่คนสุดท้ายแล้วนะยุทธเนี่ยฉะนั้นต่อไปเนี่ยอย่ามาเป็นเลยเปลี่ยนใหม่ผมเนี่ยรักท่าน นะผมรักท่านแต่ผมไม่เชิดชูผมอยากให้กลับไปบ้านดูลูกดูหลาน โลกมันเปลี่ยนแล้วมันควรจะเป็นคนรุ่นใหม่แล้ว นะฉะนั้นจะเห็นว่าอุ๋งอิงเนี่ยมาโผล่ที่พรรคคนนู้นคนนี้อย่าไปคิดเขาเก่งผมก็บอกแล้วเขาเก่ง ผมสังเกตเขามานานแล้ว น้องคนนี้เขาเก่งครับ นะเก่งเหมือนพ่อฉลาดเหมือนแม่ ฉะนั้นดูบริบทต่อไปครับ ฉะนั้นอย่าไปโอ้เอาคนนู้นคนนี้มาเอาคนตระกูลชินวัตรก็เขาเก่งมึงจะว่าไงอ่ะ เขาทำให้บ้านเมืองดีขึ้นก็ดูสิลองสิ ลองสิแล้วทิมพิธาคือใครลิมพิธาก็มี มีละไม้คล้ายก็เป็นหลานคุณทักษิณคุณโทนี่ คุณพดุงลิ้มเจริญรัตน์ก็คนใกล้ชิดใกล้ตัวทักษิณ ซึ่งเป็นน้าของทิมพิธามันก็คือกันก็อย่าไปโทษเขาคนเขามีเจตนาดีเพื่อบ้านเมือง นะก็ต้องให้เขาให้ประชาชนได้พิจารณาเหมือนกันในพรรคพลังประชารัฐเหมือนกัน ยุทธจะมาสู้ก็ไม่เป็นไรแต่ประชาชนไม่เห็นด้วยเขาก็ไม่เลือกคุณเอง แต่ในพรรคเนี่ย ธรรมนัส หรือลุงป้อมเนี่ยเขาเข้าใจว่า ยุทธเนี่ยขายไม่ได้แล้ว ถ้าจะมาเป็นแคนดิเดตนายกของพรรคพลังประชารัฐเนี่ยก็จะต้องมีตัวอื่นมาประกอบ หนึ่ง อาจจะเป็นประยุทธ์สองอาจจะเป็นประวิตรสามอาจจะเป็นอนุพงศ์หรือสี่อาจจะเป็นพลเอกวิทย์แล้วแต่ เขาก็คิดจะมีสามคนแล้วถึงวันสุดท้ายเลือกตั้งแล้วถ้าชนะที่หนึ่งจะเอายังไง ยุทธกลัวประยุทธ์กลัวจะโดนหักหลังถึงตัวเองจะเป็นแคนดิเดตเบอร์หนึ่ง ก็มีสิทธิ์ถูกหักหลังได้เพราะเขาไม่หนุนสวส่วนใหญ่เนี่ยผมจะบอกให้เป็นสายจากลุงป้อมตั้งมาเยอะ ตั้งมามากกว่าสายประยุทธ์ ประยุทธ์เขาก็กลัวไม่ใช่ไม่กลัวนี่คือความลับที่บอกให้ได้ฟังกัน บ้านเมืองมันเป็นอย่างนี้ขี่คอประชาชนและความหวังของประชาชนที่เห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์ไม่มีแล้วครับ เมื่อพรรคแกนนำซัดกันอย่างนี้ฟัดกันอย่างนี้ทะเลาะกันอย่างนี้ นะจะทะเลาะกันฝ่ายค้านกับรัฐบาลไม่ว่ามันเป็นธรรมเนียม จนทำให้เวลานี้บ้านเมืองพังหมด ดูที่เยาวชนของชาติแนวโน้มว่างงาน เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ผมดูสำนักงานสถิติแห่งชาติเมื่อวานเนี่ย เยาวชนของชาติว่างงาน เจ็ดสิบจุดห้าเอ็ดเปอร์เซ็นต์ คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะว่างงานตกงานหมด แล้วเขาจะเอาอะไรกินกันนี่ในรอบสิบปีนะผมจะบอกให้ ในรอบสิบปี ก่อนรัฐประหารปีห้าเจ็ดคนไทยหนี้สินครัวเรือนแค่ หกสิบจุดสามเปอร์เซ็นต์ ก่อนรัฐประหารนะเมื่อ เจ็ดแปด ปีที่แล้วเนี่ย หนี้สินครัวเรือน หกสิบจุดสามเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี แต่ปีนี้นี่หนี้สินครัวเรือนจาก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุดในประเทศระดับเดียวกันสูงสุดกว่าเวียดนามสูงสุดกว่าลาวสูงสุดกว่าพม่าสูงสุดกว่ามาเลเซีย ยู เอ็น ย้ำโครมเข้าไปอีกว่าสำรวจแล้วคนไทยยากจนกว่าทุกประเทศในอาเซียน ยากจนกว่าพม่า ยากจนกว่าคนสปป.ลาว ยากจนกว่าคนเมียนคนกัมพูชา นี่คือการทำดัชนีความยากจนของ ยู เอ็น ของสหประชาชาติเขาวัดกันที่อะไรครับท่านผู้ชม เขาวัดกันที่ระบบสาธารณสุขเขาวัดกันที่ระบบการศึกษาเราก็สู้กัมพูชาไม่ได้การศึกษาไทยเทอมที่แล้วไม่ได้เรียนทั้งเทอม นะเขาวัดกันที่โภชนาการเขาวัดกันที่ความยุติธรรมเขาวัดกันที่มาตรฐานค่าครองชีพ ไม่ใช่วัดกันที่รายได้อย่างเดียวว่าเขารายได้ดีกว่าแต่เขาวัดกันทุกอย่างนี่คือวิธีวัดของ ยู เอ็น ของ ยู เอ็น ผมเอามาบ่นเอามาเล่าให้ฟังคือท่านจะได้ปรับปรุงไง ก็ส่งข่าวนิดนึงสำหรับแฟนคลับที่สั่งซื้อเบต้ากลูแคนโทรศัพท์ไม่ติดอะไรไม่เอาตอนบ่ายๆนะครับเพราะว่า เพราะว่าตอนนี้ เขาสนใจกันมาก สนใจเบต้ากลูแคนกันมากเพราะว่ารับประทานไปแล้วมันสร้างภูมิต้านทานให้กับครอบครัว เราไม่อยากจากพ่อไม่อยากจากแม่ไม่อยากจากลุงไม่อยากให้ป้าต้องตาย เวลาที่ฉีดวัคซีนก็ยังมีตายกันอยู่ รับประทานเบต้ากลูแคนเลี้ยวไปแพทย์ทางเลือก ได้รับการรองรับรับการรับการรับรองจากมหาลัยที่เขาผลิตแพทย์อย่างฮาร์วาร์ดทูเลนเบเลอร์อะไรเยอะแยะ นักวิชาการของไทยเอาเรื่องนี้มาเขียน เอาเรื่องนี้มาเขียน ขนาดศาสตราจารย์ดรนายแพทย์สมศักดิ์วรคามินบอกว่าเวต้าเบต้ากลูแคนดีที่สุดในโลกคนระดับนี้พูดอย่างนี้ มั่นใจได้ครับ นี่ในทางวิชาการนะ ฉะนั้นรายละเอียดท่านดูจอโทรดูดูจอรายการข่าวทะลุไมค์วันนี้มีหมายเลขโทรศัพท์ ท่านจดไว้ และสอบถามรายละเอียดตอนนี้ยังมีโปรโมชั่นนะครับของเบต้าวันศูนย์สุขภาพเบต้าวันจัดจำหน่ายแต่ผู้เดียวในประเทศไทยไม่ต้องไปหาซื้อที่ไหนร้านขายยาไม่มีขายนะครับ ยี่ห้อเบต้าวัน เบต้ากลูแคนสกัดจากยีสต์ขนมปังปลอดภัยที่สุดคุณภาพสูงสุดเพราะชนิดเข้มข้นไม่มีวางขายที่ไหน ถ้าท่านซื้อจากที่อื่นของปลอมนะครับ นะสั่งซื้อโดยตรงหมายเลขโทรศัพท์ทั้งสองนี้ขอบพระคุณจริงๆครับที่ติดตามชมรายการข่าวทะลุไมค์พรุ่งนี้มาเฮฮาปาร์ตี้การบ้านการเมืองกันใหม่ นะลาไปก่อนนะครับจากกระผมบุญรวียมจินดาสวัสดีครับ